สวัสดีครับ เลขดับหวยเด่นแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับตัดทิ้งนะครับผมมีเลขดับให้ตัดทิ้งนะครับหลักหน่วยบนนะครับผมสถิติตั้งต้นนะครับ 16 มีนาคม 2562 จนถึงวันที่ 16 มิถุนายน 2564 รวมทั้งหมด 52 งวดติดต่อกัน หลุดแค่ 1 งวดเท่านั้นนะครับ สูตรนี้หลุดแค่ 1 งวดเท่านั้นจากทั้งหมด 52 งวดนะครับผมนะสูตรก็คือ10 ครั้งที่3บวก2คงที่ ใช้หลัก 10 ครั้งที่3บวก2คงที่แนวทางย้อนหลัง 11 งวดดูไปพร้อมกันเลยนะครับผมนะ17 มกราครับ2 2เป็น 4 ได้ 4 เป็นเลขดับบวก3 9 5 หลักหน่วยเป็นเลข 5 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มานะครับ1 กุมภา7 2เป็น 9 ได้ 9 เป็นเลขดับบวก3 0 7 หลักหน่วยเป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มานะครับ16 กุมภา8 2เป็น 10 ได้ 0 เป็นเลขดับบวก6 0 3 หลักหน่วยเป็นเลข 3 เลขดับเป็นเลข 0 0 ดับ 0 ไม่มานะครับ1 มีนา5 2เป็น 7 ได้ 7 เป็นเลขดับบวก5 3 8 หลักหน่วยเป็นเลข 8 เลขดับเป็นเลข 7 7 ดับ 7 ไม่มานะครับ16 มีนา5 2เป็น 7 ได้ 7 เป็นเลขดับบวก4 2 2 หลักหน่วยเป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข 7 7 ไม่มานะครับผมวันที่ 1 เมษายน9 2 11 ได้ 1 เป็นเลขดับบวก2 7 0 หลักหน่วยเป็นเลข 0 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับผม วันที่ 16 เมษายน9 2เป็น 11 ได้ 1 เป็นเลขดับบวก7 8 7 หลักหน่วยเป็นเลข 7 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับผม2 พฤษภา7 2เป็น 9 ได้ 9 เป็นเลขดับบวก2 7 2 หลักหน่วยเป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มานะครับผม และก็วันที่ 16 พฤษภา9 2 11 ได้ 1 เป็นเลขดับนะครับออก 5 7 9 หลักหน่วยเป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 1 1 ดับ 1 ไม่มานะครับวันที่ 1 มิถุนาครับ7 2เป็น 9 ได้ 9 เป็นเลขดับ9 7 2 หลักหน่วยเป็นเลข 2 เลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มานะครับผมวันที่ 16 มิถุนา7 2เป็น 9 ได้ 9 เป็นเลขดับ8 6 1 หลักหน่วยเป็นเลข 1 นะครับผมเลขดับเป็นเลข 9 9 ดับ 9 ไม่มานะครับวันที่ 1 กรกฎาคม4 2เป็น 6 ได้ 6 เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ